ไปดูพ่อแหวงเขาจะทำอะไรของเขา เฮ็ดหยังน้อ
ตัดตองไอ้เพชรนี่แหละ
ตัดตอง
มันตัดแบบไหนล่ะมันยังจะได้
เอาไปเฮ็ดหยังขอ
ห่อสมห่อแหนมนี่แหละพูดอ่ะมันเอา เนื้อว่าปั้นอยู่นั่น
ตองกรุงเทพ ฝนตกปรากฏว่าตองขาดตลาด ใบตองขาดตลาดก็เลยต้องเอาใบตองจากบ้านลาดดีนะเนี่ยเรามีกล้วยเยอะนะพ่อเนาะ นี่ ได้ใช้ประโยชน์เลยได้นี่ ผึ่งแดดไว้สักหน่อยก็นิ่มพอดีเนาะ
ให้มันนิ่มไหมล่ะ
นิ่มสิพ่อ แดดบ้านลาดเนี่ยดีเดี๋ยวเอาไปผึ่งให้พ่อตัดไป มันดีตรงที่มันห่อง่ายไง เอาไปทำแหนมหมูค่ะกับส้มเนื้อนะคะที่แฟนๆอุตส่าห์อุดหนุนสั่งเข้ามานะคะ แหนมหมูส้มเนื้อแต่ช่วงนี้ฝนตกแล้วตองขาดตลาด เขาไม่ตัดกันว่างั้นนะพ่อ ที่เขาตัดอ่ะเขาบอกว่ามันตัดยากไม่ตัด ก็เลยอาศัยตองพ่อนี่แหละวันเนี้ย สิได้หลายอยู่ดอกนี่ แต่ตองที่นี่ซอยเมดเนาะดูสิเป็นสร้อยเป็น
มันสอยมันอันนั้นลมมันพา
ลมมันแรงเพชรบุรีเนี่ยลมแรงมาก เดี๋ยวไปผึ่งแดดไว้ก่อนนะคะ ให้มันนิ่มสักนิดนึงแล้วเราค่อยจะเสาะไป วันนี้โอ้โหมะละกอลูกใหญ่มากเลยอ่ะ พอตำแล้วเนาะพ่อเนาะนี่เนาะ แล้วต้นที่เป็นลูกยาวๆหายไปไหนแล้วพ่อ
ลินตัดก็นี่ไง
สำลินตัด
นั่นน่ะ
เอ้า ทำไมตัดอ่ะ
ไม่รู้
เฮ้ยเดี๋ยว ไอ้ลูกยาวๆสวยๆกลายเป็นท่อนอย่างนี้ไปแล้ว
บอกมาแล้ว
นี่ไงตอมันน่ะ
ก็นี่ไง นั่นแหละ มองมาทางนี้ไอ้ลินตัดไปแล้วโอ้
คือพ่อก็อยู่ใช่ไหม
อยู่
แล้ว
แต่มันตัดไปแล้วนี่มันไม่รู้จะทำยังไง
เอา สร้างวาเถอะพ่อนี่ เดี๋ยวต้องไปถามให้รู้เรื่องว่าทำไมพี่สำรินต้องตัดมะละกอต้นที่มันดกๆออกตัดทำไมเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยที่พี่กำภูเขาตัดน่ะคือเขาตัดต้นที่มันเป็นตัวผู้ แล้วก็จะเหลือต้นเนี้ยที่เป็นลูกสั้นแล้วก็ลูกยาวตรงนี้ เอ้า เฮ้ยแกตัดได้ไงอะพ่องงกับแกไหม
ก็งงอยู่นะแต่ว่าไม่ได้
แล้ว งงนะ แล้วตัดทิ้งใหม่ๆอยู่เลยเนี่ย ดูดิ
ตัดได้ 2-3 วันนี้เอง
นี่ มันต้องมีเรื่องนะ ตัดมะละกอทิ้งอ่ะมันต้องเป็นเรื่องนะ ทำอะไรคะพี่สำลินคะ
ซักผ้าตากผ้า
ซักผ้าตากผ้าเป็นพ่อบ้านเหรอคะเนี่ย
มันก็ต้องเป็นได้หมดแหละครับ
เป็นได้หมดเลยโอ้โห มีเรื่องจะถามค่ะ
ครับ
ทำไมตัดมะละกอทิ้งคะพี่สำลินคะ
อันนี้มันหมดเลยครับ
มันมดแปลว่าอะไรคะ
ยอดมันสุดแหละมันอันนี้มันกินมันเนี่ย เลย ไม่งั้นเนี่ย
คือลูกไม่มีแล้ว
ไม่มีนะครับ
อ้าวแล้วมันไม่ออกอีกแล้วเหรอ
ไม่ออกแหละ
ถามจริง
จริงครับเพราะว่าไอตัวข้างบนมันจะเริ่มข้อมันจะหักละ
คอจะหัก
ใช่ครับเพราะว่ามัน ข้างบนนะมันไอตัวนะมันกินไม่มีโอกาสเกิดแหละ
แต่จริงๆเขาบอกว่ามันทำสาวได้ไม่ใช่เหรอมะละกอ
ทำได้อีกไอ้ยา
ทำได้ไหม
<laughs> ต้องตัดมาแล้ว
เคยรู้ไหม
ไม่เคยครับพอนี้เห็นยอดมันจะหักอยู่แล้วก็เลยอ่ะ
อ๋อก็เลยตัดทิ้งไปเลย
ตัดทิ้งเลย
อ๋อ
เพราะว่าข้อมันเล็กลงเล็กลง
คอเล็กใช่ไหม
ใช่คือยอดมันแตกแบบ
แต่
มันไม่ได้แตกง่ายแบบที่กำลังที่เราอย่างนั้นคือยอดมันอะออกมาแบบ
อ๋อไม่สวยแล้วคิดว่าสุดแล้วแหละก็เลยตัดเลย
สุดแล้ว ตัดเลย
อ๋อมาช่วยพ่อตา
ขึ้นไปรอข้างบนเลย ขึ้นบนเลย ไปตองตัวเนี้ย อ๋อเปียก
พ่อตัดจมน้ำเหรอ อยู่ค่ะช่วยกันนะคะพ่อตาลูกเขย อย่างนี้ตาแหวงเขาไม่หวงตองแล้วนะ พอได้ใบตองแล้วพอนิ่มแล้วเราก็เอามาเลาะออกนะคะเขาเอิ่นอย่างก่อนนอภาษาอีสาน เขาเอิ่นลูดบ่เฮ้ยตา
ออกจากกัน
ใบตองสดๆจากสวน คุณตาแหวงเนี่ยปกติเขาหวงตองมากนะ มารอบนี้เนี่ยไม่ค่อยหวงเนี่ย
เพชรมันด่าไง
<laughs> ลูกสาวว่ายังไงคะด่าด้วยเหรอ เขาไม่ได้ด่าเขาบ่น เขาบอกว่าไงอะพ่อ
แพงถึงตอง
อย่าหวงหลายตองติ <laughs> โอ้ได้เยอะนะเนี่ย เอาได้ใช้ประโยชน์ดีกว่าปล่อยให้มันสร้อยถิ่มลมพายุพัดทิ้งไปเฉยๆเนาะ ก็จังสี่แล้วดีแล้วพ่อได้ใช้งาน
ทำอะไรกัน
เอา กินข้าวอยู่มั้ง
อร่อยไหม โอ
เห็นอยู่ว่ายังถาม
้ ดูเขียวๆน่ากินเหมือนกันเนาะ อันนี้ใบตองเหรอใบตอง
นี่ ปกติคุณตาแหวงเขาหวงใบตองเขามากนะ นี่ถ้าลูกสาวไม่แบบขึ้นมานี่ไม่ตัดนะเนี่ยหวง
โอ
เอาไว้ให้ลมสอยนะ
้
มันไม่มีที่จะเอา
ที่นี่ลมมันแรงใบตองมันก็เลยฉีกแต่ว่าจริงๆใบตองฉีกเนี่ยเราก็เอาไปใช้เป็นตัวรองได้นะพ่อ คือที่เอาไปเนี่ยนะครับเพราะว่าเราทำแหนม
ตัวหอมันไม่มี
ใช่ไหม
ตัวห่อก็ได้
เราทำแหนมทั้งห่อก็ได้ทั้งไปรองก็ได้เพราะว่า แหนมเราต้องใช้ใบตองขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับมีทั้งแหนมหมูแหนมเนื้อนะฮะแหนมเนื้อเนี่ยสำหรับสายเนื้อคอเนื้อนะครับ ไม่น่าพลาดแหละครับเพราะว่าโอ้โห เขาทำอร่อยจริง
ไม่ได้ยอตัวเองใช่ไหม
นะ นี่ใบตอง
ไม่ได้ยกหางตัวเองใช่ไหม
ครับ ไม่มีหางครับ
<laughs>
อันนี้เขาเรียกใบอะไรพ่อเนี่ย
กล้วย
ไม่
ไม่รู้จักตองกล้วยเหรอ
ใบกล้วยติ
ใช่เพราะว่าถ้าใบตองอ่ะมันจะเป็นอีกแบบนึง
เอาคือหู ถ้าใบตองมันต้องอย่างนี้พ่อมันต้องมี3ใบรวมกันถึงจะเรียกใบตอง
พ่อเก่งมากเลยนะ
แต่อันนี้เรียกใบกล้วย
ใช่
3ใบเรียกใบตอง ใบตองนี่กินเรียงหมดเลยนะ แพ้เฉพาะป๊อกแค่นั้นแหละว้าว
แล้วถ้ามีสองใบอ่ะ
<laughs> สองใบก็ใบเบิ้ลครับ <laughs> ทำอะไรพี่สำลิน ทำอะไรน่ะ
หาให้หรอกพวกลูกสาวพ่อเนี่ยหาเองเลย
ไปขโมยตองพี่เมงเขาเหรอ พี่เมงเอาลูกซองยิงสวนมาสักนัดสองนัด ให้ฟรีเลยเหรอ
คือรอแท้จะไปสาย
ไปเที่ยวกรุงเทพไปน้อยคนครับ
ผมไปเที่ยวกรุงเทพจักหน่อย โอ้ ใส่รองเท้านี่ใส่จากบนบ้านเลยใช่ไหม
ไปจากบนบ้านเลย
มันจะได้ไม่เท้าไม่โดนดินนะพ่อเนาะ โอ้โห รองเท้า สีขาวเลย อือหือ เท่เท่เท่ โอ้โห เดินทางเดินทาง แล้วใครจะเฝ้าบ้านให้ล่ะคะพ่อ
กลินไง
ขอให้พี่สำลีนเฝ้าบ้าน แล้วจะไปกี่วันคะดูแลคิดว่า
ประมาณ 2-3 วันนี่แหละ
ไป 2-3 วัน ไปทำไม 2-3 วันต้อง 2-3 เดือนสิพ่อดูในกระเป๋าอ่ะ
เอ๊ะนั่นไปไหนวะ
หาอะไรคะ
หมวก
หมวกอ่ะ เดี๋ยวไปหาหมวกเดี๋ยวจะไปซื้อระหว่างทางไหมคะเอาใบใหม่ไหม ปั๊มน้ำมันเยอะแยะเลยที่เขาขายหมวกสวยๆอ่ะ เอาไงดีอะ
โอ้โห ก็รอเถอะวะ
เอาไงดีอะ <laughs>
ปะโทปะโทปะโท
ไม่อยู่แล้วนะบ้านสวนน่ะ
เราจะไปเที่ยวกรุงเทพ
อยู่บ้านนาดีๆไม่ว่าดีจะหนีหน้ามา เบื่อต้องทนทำนาจึงจากมาไม่สนใจ
ยายทองนาคไปรับยายทองนาคมาครับ
สวัสดีค่ะพี่สำลีนอยู่คนเดียวนะอย่าเหงานะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ลินครับ
โอ้ยตาลินบ่มีเหงาเด้อ
อะจริงเหรอไม่มีเหงาจริงเหรอพ่อ
บ่มีเหงาตาลินน่ะ
ยิ่งดีใจใช่ไหม
สบาย
<laughs> มันแมวไม่อยู่
แล้วพาคุณหนูไปทำไม
เอาไปอาบน้ำไง
โอ้เอาใส่กระเป๋าแม
พาคุณโนแบบนะ เดี๋ยว่จะได้โฮมเผื่อหนาวเอาขึ้นไปเถอะ
อ๋อคือนี่ละโอ้ย
เดี๋ยวนะคะ
เวลาลงก็ถือไปเนาะ
จ้าขึ้นเลยพ่ออันนั้นแหละตามสบายเอาสะดวกเลย เอาผ้าขนหนูไปเก็บจ้อย
เขาลงก็เห็นกันสองคนเลยนี่ตาลินเก็บเองเขา
ลงความ เห็นว่าที่บ้านเยอะแยะ อ้าวค่ะอ้าวเปิดประตูให้พ่อหน่อยโอเค เดี๋ยวไปเที่ยวกรุงเทพกันนะคะ โอ้หล่อจริงๆเว้ยสีนี่แบบ เสื้อใครเนี่ยพ่อตัวเนี้ย
เสียมาหา
เสื้อมาหา มาหา
คร
พัร้อมหรือยัง
บโอ้ มา
พร้อมหรือยัง
พร้อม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 พาคนหล่อกรุงเทพหน่อยวันนี้
ไป ไม่อยู่ดูใบตองแล้วนะคะต้นกงต้นกล้วย ปล่อยไปตามธรรมชาติเลยนะพ่อไม่สนใจแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย